สวัสดีครับ พบกับช่างหยัดอีกแล้วนะครับ วันนี้ เอาเวฟ 110i นะครับ หลังจากที่ซ่อมเครื่องเสร็จแล้ว นะครับ คลิปล่าสุดที่ผมลงไว้ คลิปเสียงนะครับ ก็วันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนพวกอุปกรณ์ภายนอก พวก ล้อพวก ยางพวกอะไรเนี่ย ยังนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวงบมันจะบานปลายไปนะครับ เอาแค่ พร้อมใช้งานก่อนนะครับ ก็เอามาขี่ทดสอบขี่หลายรอบแล้วนะครับ 2-3 รอบแล้ว ก็โอเคผ่านนะครับ ไม่มีควันไม่มีรั่ว ไม่มีน้ำมันอะไรรั่วซึม เครื่องเงียบนะครับ ผมก็เลยประกอบชุดสีเข้าไปแล้ว นะครับ พวกนี้พวกน็อตพวกนี้มันไม่มีมานะครับ ก็ผมก็พยายามหาใส่ให้อยู่ ก็ บางตัวมันไม่มีมาก็ หาใส่ให้สตาร์ทอันนี้แก้แล้ว ยาง หลังก็เปลี่ยนยางในนะครับ เปลี่ยนยางในรองยางในโรยแป้งให้เรียบร้อยแล้วก็ ตั้งโซ่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันหลุดนะครับโช้คเบ้าโช้คมันหลุดออกมาก็หาแหวนหาน็อตอะไรใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ก็มีเปลี่ยน หลอดไฟท้ายด้วยนะครับ ไม่ติด มันขาดนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จไปแล้ว ครับ เสียงเงียบสตาร์ทง่าย ครับ ไม่มีเสียง ดังรบกวนรำคาญ ไม่มีแล้วนะครับ ควันก็ไม่ไหลแล้ว ครับ ครับ บิด ขึ้น ตึงมือเต็มเร็ว บิดติดมือขึ้นนะครับ พวกรหัสโค้ดปัญหาต่างๆ ก็ใช้โน้ตบุ๊กลบให้เรียบร้อยนะครับ รีเซ็ตกล่องอะไรให้เรียบร้อย ครับ ผมจะไม่ได้ใช้ ด็อกเตอร์นะครับของ API นะครับ เมื่อก่อนใช้อยู่ อันนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กแล้ว นะครับโน้ตบุ๊กไว้เช็คปัญหาเคลียร์ปัญหาไว้ดู Data ต่างๆ ในโน้ตบุ๊กมันจะชัดเจนกว่า ดูตารางได้ชัวร์กว่า มันเป็นโปรแกรมจูนนะครับ โปรแกรม remap อ่ะ มันก็สามารถดูได้นะครับ ผมจะใช้แบบนี้ นะครับ มันก็จะดีกว่า ครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดครบแล้ว นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงใกล้ๆนะครับ ครับ เงียบนะครับ มีเสียงท่อมันรั่วนะครับ นิดหน่อย ครับ แค่นั้นเอง จะเห็นรอยท่อมันขาดนะครับ เนี่ยเสียงมันก็มีลมรั่วออกหน่อยๆเป็นปกตินะครับ รถเก่าแล้วประมาณนี้ครับผม ก็ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งกลับหาเจ้าของใช้งานนะครับ โอเค ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามชมคลิปกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจทั้งช่อง YouTube นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกท่านทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นไว้นะครับ เดี๋ยวจะหาเวลาทำให้ โอเคสำหรับวันนี้ผมช่างหยัด ก็ขอตัวจบคลิปนะครับ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ